เทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานเลี้ยงปิดภาคการฝึกของนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานเลี้ยงปิดภาคการฝึกของนักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก โอกาสนี้ทรงร่วมกิจกรรมที่ซุ้มเกมนักเรียนในร้อยเป็นการนำความรู้จากกองวิชาไซเบอร์และประสบการณ์จากการฝึกภาคสนามสร้างสรรค์เป็นเกมในรูปแบบที่สนุกและเข้าใจง่ายได้แก่เกมยิงปืนรถถังและเกมทหารกระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง สำหรับรายได้จากการจำหน่ายบัตรเล่นเกมจะนำไปสนับสนุนการจัดกิจกรรมระหว่างภาคการศึกษาของนักเรียนในร้อยต่อไป จากนั้นทรงพระดำเนินไปโรงเลี้ยงนักเรียนในร้อยทอดพระเนตรวิดีทัศน์การฝึกภาคสนามของนักเรียนในร้อยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อปรับพื้นฐานทางทหารให้นักเรียนในร้อยทุกชั้นปีมีความรู้ความสามารถทางการทหารจากเหล่าสายวิทยาการต่างๆของกองทัพบก เป็นการเสริมสร้างคุณลักษณะผู้นำความแข็งแกร่งเตรียมความพร้อมในการเป็นผู้นำหน่วยทหารในอนาคตเป็นโอกาสดีที่นักเรียนในร้อยจะได้พบปะสังสรรค์กันหลังเสร็จสิ้นการศึกษาด้านวิชาการทหารและการฝึกภาคสนาม ในงานปิดภาคการฝึกหรือ Goodbye Summer ปีนี้มีการแสดงของนักเรียนในร้อยการขับร้องเพลงจากกรมดุริยางค์ทหารบกและการแสดงรำอาศิรวาทราชสดุดีจากส่วนการศึกษาเป็นต้น ก่อนที่จะศึกษาต่อเพื่อให้มีความรู้ความสามารถในอาชีพทหารต่อไป
นักเรียนในร้อย
โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกและผู้แทนนักเรียนในร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ของนักเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทรงสอนวิชาประวัติศาสตร์แม้จะทรงเกษียณอายุราชการแล้วแต่ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสอนและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอย่างต่อเนื่องปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษาเทพรัตน์รัตนมณีของแผ่นดินตอนที่หนึ่ง แสงแห่งปัญญาส่องทั่วล่าด้วยพระเมตตา
โอกาสทางการศึกษาของเด็กไทยที่ได้รับอย่างต่อเนื่องมาจวบจนปัจจุบัน ก่อเกิดจากพระเมตตาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสนับสนุนและทรงมุ่งมั่นให้เด็กและเยาวชนไทย ไม่ว่าจะเป็นชนชั้น ชาติพันธุ์หรือศาสนาใด ได้เข้าถึงโอกาสแห่งการเรียนรู้ในทุกที่ ด้วยสายพระเนตรและพระราชประสงค์ที่จะช่วยเหลือเด็กเยาวชนในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งควรได้รับโอกาสเข้าถึงการพัฒนาที่เท่าเทียมและเสมอภาค เช่นเดียวกันกับในเมืองหลวง เริ่มจากการส่งเสริมการศึกษาในพื้นที่ห่างไกล ส่งริเริ่มโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพื่อเข้าไปช่วยเด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกล ที่มีภูมิศาสตร์ สังคมและวัฒนธรรมแตกต่างกัน ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา มีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่สนองพระราชดำริ ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา สะท้อนถึงความสำเร็จและเป้าหมายที่ทรงตั้งพระราชปณิธานไว้ นอกเหนือจากการได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพและเหมาะสม ยังได้เข้าถึงความมั่นคงทางอาหารและโภชนาการ มีสุขภาพแข็งแรง สามารถพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี พึ่งพาตนเอง และช่วยเหลือพัฒนาชุมชน ให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พระราชกรณียกิจด้านการศึกษานี้ยังต่อเนื่องมา ทั้งทรงสนับสนุนโรงเรียนในระบบการศึกษาทั่วไป มีพระราชดำริให้พัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านโครงการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.โดยเฉพาะโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล ให้ได้รับการพัฒนาเทียบเท่ากับโรงเรียนในเมือง เช่นการจัดหาหนังสือเรียน ห้องสมุดเคลื่อนที่ และโครงการพัฒนาอาชีพนักเรียน เพื่อให้เยาวชนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริง ไม่ได้จำกัดเพียงแค่เด็กหรือเยาวชนทั่วไป ยังแผ่ไปถึงพระภิกษุและสามเณร เสาหลักของพระพุทธศาสนา ศีลธรรมและจริยธรรมของสังคมไทย เพื่อจัดการศึกษาปริยัติธรรม ให้พระสงฆ์สามารถศึกษาพระธรรม ควบคู่กับความรู้ทางโลก และนำไปพัฒนาสังคมในท้องถิ่นของตนเอง นอกจากนี้ทรงมีบทบาทสำคัญในการผลักดันโครงการต่างๆ ที่จะสนับสนุนการศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศส่งเสริมเพื่อการศึกษา เช่นการใช้ระบบการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อให้นักเรียนในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพเช่นเดียวกัน พระราชทานทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ทรงสนับสนุนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา โดยเฉพาะในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน พระราชทานความช่วยเหลือแก่หน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เป็นประโยชน์จนเกิดเป็นความมุ่งมั่น และร่วมกันสานต่อพระราชดำริ เพื่อให้เยาวชนได้รับโอกาสทางการศึกษา ซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับ เหล่านี้ล้วนเกิดจากพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และการทรงงานด้านการศึกษาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงภาคเพียรพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยให้เท่าเทียมและยั่งยืน ไม่เพียงสร้างโอกาสให้กับเยาวชนเท่านั้น ยังสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับประเทศ ทรงเป็นเจ้าฟ้านักการศึกษาของปวงชนชาวไทย